มาแล้วคือสิ่งที่ปรากฏขึ้นมาในหัวมาแล้ว สิ่งมาบอกกับทุกคนว่าการใช้ศิลปะมันดาลาสำหรับเด็กๆเนี่ยมันทำให้เด็กได้ใช้ศักยภาพภายในตัวเอง โดยที่ไม่ถูกครอบงำอย่างไร คือจะก็จะบอกว่าจิตสอนจิตอ่ะมันคือการที่ให้ตัวเราเองแล้วก็มาสอนตัวเราเอง แล้วเด็กอ่ะเขามีจิตที่บริสุทธิ์ จิตเขายังไม่ได้ถูกครอบงำแต่เขาจะเกิดจากปัญญาในตัวเขาเองว่าเขาจะแก้ปัญหานี้ได้ยังไง แต่ถ้าเกิดว่าเขาแก้ไขปัญหาไม่ได้ เราก็ต้องมาช่วยแกะเขาอีกทีนึง แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาบอกว่าเขาขอ เขาขอลองทำในแบบของเขาดูก่อน ปล่อยให้เขาได้ทำนะคะ แต่ถ้าเกิดแบบว่าแม่หนูไม่รู้จะทำยังไง แล้วแม่บอกหนูหน่อย ไม่เคยได้ถามเขาด้วยว่าเราจะช่วยเขาแก้ปัญหาได้ยังไง แต่เราแบบพอลูกอ้าปากพูดปุ๊บ อ้าวทำไมเป็นอย่างนี้ทำอย่างนี้เลยทำอย่างนี้เลย คือเราครอบงำลูกทันที ดังนั้นลูกจะไม่สามารถที่จะคิดแล้วก็ไปต่อได้ เพราะเขาจะฟังคุณเลย หรือมันจะทำให้เด็กใช้ชีวิตในแบบที่ไม่ใช่ของเขา แต่เป็นแบบของที่ผู้ใหญ่ไปครอบงำเด็ก ให้เด็กเป็นธรรมชาติของเด็กให้มากที่สุด คนที่เป็นพ่อเป็นแม่เป็นครูบาอาจารย์ โอเค ให้ความรู้ทางโลก แต่เรื่องของความรู้สึกหรือการตัดสินใจ ให้โอกาสลูก ให้โอกาสเด็ก ให้เขาได้ทำเถอะค่ะ ครูก้อยขอเนาะ แค่นี้เองนะคะ สำหรับใครที่แบบว่า เออ ลองดู ลองดูว่าศิลปะมันดาล่า มันจะพาให้เด็กสอนจิตตัวเองได้หรือเปล่า จิตสอนจิตเด็ก เด็กจะสอนตัวเองได้ยังไง ลองให้ศิลปะมันดาล่าสอนเขาดูค่ะ ตอนนี้ครูก้อยสอนโค้ชเด็กด้วย แล้วเขาครูก้อยเห็น เห็นเด็กของครูก้อยสองคนเนี้ย คือครูก้อยไม่ครอบงำเขา ครูก้อยปล่อยให้เขาฉายแสงของเขาออกมา เราแค่นั่งมองว่า เออ แสงที่เขาฉายอยู่ ฉายอยู่เนี่ย มันเป็นไปในทิศทางไหนแล้ว มันเป็นไปในทิศทางที่เขายังมีความสุขอยู่ไหม หรือว่าแสงที่เขากำลังฉายออกมาให้ได้เห็นเนี่ย มัน มันไปอยู่ใน ในทางที่ ไปอยู่ในทางที่เขาจะได้เป็นตัวเองในอนาคต อืม ไปแล้วค่ะ งั้นแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน